ตัดสินใจเลิกทั้งที่ยังรัก ป๊อปปี้เลิกสาวหล่อจบรัก 4 ปี เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของความรักของสาวชัญชญา ส่งเจริญ หรือป๊อปปี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะทำหลายๆคนเสียดายกันเป็นอย่างมาก เมื่อล่าสุดปิดฉากรักหวาน 4 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของอดีตนักร้องสาว ชัญชญา ส่งเจริญ หรือป๊อปปี้ 321 กับแอร์โฮสเตสสาวหล่อแพมประภาดา ทางด้านของแพมได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า "Nothing lasts forever. Just keep the smile and all the good memories behind the lens and heart as long as we can. Thank you for an amazing time in our relationship for 4 years together. Sorry for all the bad things that I have done our relationship, and you don't have to cry for anything anymore. Good luck, Baba Plus. We love as always." หลังจากนั้นป๊อปปี้ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวมาที่ Instagram Story ของตัวเอง พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ หนูขอให้พี่โชคดี และมีความสุขกับทุกๆอย่างหลังจากนี้นะคะ